เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้คุณก็อยู่กับผม ฉลามโง่ๆนะ ก็เป็น เฮ้ยฉลามอ่ะ อันนี้แค่ดูคนอื่นเขาเล่นอ่ะไม่มีใครรอดมั่งวะเนี่ย ก็บอกว่าไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ว่าตายหมดแล้วเหรอ ตัวใหญ่มาก มันเล่นยากปะวะฉลามเนี่ย ตีนเป็ด โอเค นี่ชื่อฉลามนะ มาแล้วมาแล้ว นี่ไง ปืนรุ่นอะไรวะเนี่ย ไหนว่าฉลามเห็นมีเลย ปลาผีเปล่าวะ นู่นมานู่นมา เอ้า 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 เอ้าออกเฉยตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะ ยังง่วง โอ้ไททานิกว่ะ เอาว่าเอาว่า รอบนี้มีไททานิกเว้ย ฉลาม2ตัว ไม่โดนหรอก พวกชื่อมั่วๆจะโดนกัน ปืน แล้วก็ยิงได้อยู่นะ ว่าอยู่ว่าทำไมไม่มีเสียง เดี๋ยว เพลงมันอาจจะมีลิขสิทธิ์ไง นี่ไงฉลาม โอ้ไททานิก เรียบร้อยฉลามพุ่งชนปุ๊บฉลามเนี่ยหัวปูดเลย โอ้ยโอ้ยมีเรือแบบนี้ด้วยเหรอ ไฮเทคขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขับเอง นี่ ผู้กล้าผู้กล้า แหม เฮ้ยฉลาม โอ้ย ขับเรืออยู่ ขับเรืออยู่ใช้งานไม่ได้ ฉลามมันเล็ง จำได้ว่ามีสองตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ ฉลามสุดเอพิก โอ้ยไททานิกไททานิกเออ เดี๋ยวก็จมอ่ะเดี๋ยวก็จม <laughs> เดี๋ยวเหมือนในหนัง
เราต้องขยับแล้ว เอานะจะช่วยดึง เร็วเข้า ยื่นมือมาดิ ยื่นมา จะดึงไว้ จะไม่ปล่อยคุณ ยิงเราดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฉลามเดี๋ยวนี้น่ากลัว เดี๋ยวนี้ฉลามน่ากลัว นี่นี่นี่ ยิงไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ โอ้ยแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ เรือที่แข็งแกร่งที่สุด เฮ้ย เรือจะแตกแล้วเหรอ โอ้ เรือโคตรกลวง ข้างในไม่มีอะไรเลยกลวงมาก เฮ้ยเฮ้ยฉลามฉลาม หนีดินั่นไงนั่นไงอยู่ข้างใต้ เงี้ยวเงี้ยว อยู่เก้านัด อุ้ยฉลามโดนเข้าไปเต็มเต็มเต็มนี่คือเจ็บเลยนะ โอ้ แล้วต้องไปรับผู้กล้านี่ขึ้นเรือก่อนเขาจะได้ช่วยเรายิง มาเลยไอ้หนุ่มขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมาไอ้หนุ่ม เอาไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นเรือมา เอาเฮ้ย มันโดนฉลามแดงมารู้ด้วยนะ เอ้ย มา รอดอยู่รอดอยู่ฉลามโง่เว้ยฉลามโง่ ฉลามโง่ โอ้ยวิกหลุดวิกหลุด วิกหลุด ชนะแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยอย่างขำอ่ะวิกหลุดเมื่อกี้ อะไร เออ ว่าฉลามไม่ค่อยน่ากลัวเลย เนี่ย มันมีปืนโคตรทรงพลังอะ ซ่ามากๆเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก เฮ้ย ไอ้ยะเรือใบ เอา ปืนยิงเองเหรอเฮ้ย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 โอ้โห ว่าอยู่มันหายไปไหน โอ้ยอย่างนี้ฉลามก็ไม่กล้าทำอะไรแล้ว หน้าฉลามดิ ว่าฉลามพูดได้ผมพูดได้แค่คำเดียวอะ โอ้ เล่นไปนานๆเริ่มแหลกแล้วว่ะไม่รู้ว่าคอมกูร้อนวะ ไม่อะอ๋อรู้ว่ามันเอาหางฟาดได้วะ เฮ้ยยังมีคนรอดอยู่เหรอตายไปดิตาย โอเคใครว่าที่มันซ่าๆมีปืนอะ ไหนวะ แค่ดูฉลามก็กินเวลาไปเยอะแล้วอะ โอ้ยแหลก เอ้ย คอมมันแหลกอะ นั่นไงนั่นไง อยู่เป็นตี้เลยมั้ยน่ะ กัดมันเลยโอ้โหอยู่เป็นตี้จริงด้วย โอ้ทั้งสี่คนอยู่เป็นตี้ นี่สี่คนนี้อยู่เป็นตี้กันนะฮะ ต้องจำไว้ว่าฉลามมันพูดได้แค่คำเดียว Shark Head เฮ้ ฉลามกระโปงขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะนั่นน่ะ อ๋อมันอยู่กัน3คนเว้ย นั่นคือไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่แค่3คนแค่นี้แหละ เอาฉลามไว้ชีวิตโอ้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันภาษาว่าคีกัน ลูกขี้ มันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย ตาย <laughs> เหลือหนึ่งคนว่ะ ไว้คนนั้นนี่หว่าที่มันไว้ชีวิตไว้อะ อ๋อเหลือหนึ่งคนแล้วใครยิงปืนระเบิดวะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรือไว้ยิงอัตโนมัติวะ ไหนดูหน่อยดิเรือสีชมพูเนี่ย อยู่ไหนว่าเรือสีชมพูนี่ไง อ๋อแค่เจ็ตสกีนี่หว่า เฮ้ย shut up โอ้ อุ้ยเฮ้ยเรือนี้เท่อยู่ อันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ นี่อันนี้เท่สุดโหต้อง6,000บ้าเปล่าวะไอ้ชาย ใครมีไททานิกนี่ถือว่ารวยมาก นี่อะไรเนี่ย โนอีปิก ไอ้ยะ เรือดำน้ำเรือดำน้ำ ทำไมยังเป็นปืนกระปกกระปกโง่ๆอยู่เลยอ่ะ โอ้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  นี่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 ฮ่าฮ่า ตายไปดิไอ้หน้าหนวด อุ้ยเรือใครอะเรือใครเฮ้ยเรือลำนั้นนี่หว่า เหลือแค่กลางโอ้ยโอ้ย reload reload ดิ reload reload เฮ้ยขับอะไรของมันวะเนี่ย ไม่ no ไม่เว้ยไม่เราจะต้องไปถึงความจริงให้ได้ โอ้ยโอ้ย no โอ้ย no เฮ้ยแค่นี้ก็รอดแล้ว ไปอยู่บน นั่นไงเรือเพื่อนเฮ้ยเรือเป็ดเรือเป็ด ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยเรือเป็ด ไอเป็ด อยู่ด้วย เออ มันขับยังไงวะน่ะพวงมาลัยอยู่ตรงกลางน่ะ เล่นคอมนานๆก็แหลกเหมือนกันนั่นเนี่ย โหเรือลำนั้นดับสลาย เฮ้ยโกงอยู่นะเรือเป็ดเนี่ยขับเร็วด้วย เอากวนตีนนั่นเนี่ยเอากวนตีนนั่นเนี่ย เรือคว่ำเลย เรือคว่ำ ขับอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยขับโง่ๆ โอ้ยศูนย์ในคิวศูนย์ในคิว เออดี โอ้ยโอ้ยแหลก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  ตบขมับคอมทีหนึ่ง โอเคตอนนี้ปืนน่าจะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เนี่ย อีควิปเป็ด เออ เรือเป็ดเรือเป็ด ขับเองก็ได้วะ ไม่รู้เพื่อนมันจะชวน Ability เยี่ยม เข้าไปเลย เรืออ้วนๆอีกแล้วอ่ะอ้วนๆได้ใจความอ่ะ มันต้องเสียตังค์ซื้อมาเท่าไหร่วะถึงจะได้ โอ้ตึง1,000เรือนมักไง นี่ปืนชงวด เฮ้ยมันแหลกอะมันแหลกอะไรนักหนาเนี่ย โอ้แหลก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 จนเล่นไม่ได้เลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอาเข้าไป เฮ้ยฉลามอะไรเมื่อกี้ ฉลามหน้าตูดเหรอ นี่นี่นี่ปืนฉงวก โอ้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 ตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอ โอ้อะไรวะ โอ้เกมกระจอก